นี่มันเป็นเลขกันเนาะ อืม <laughs> ระวังหลัง โอ้ โอ้ยจะดูเลขนี่โอ้โหเนี่ย แน่เลขหก มีเลขอะไรนี่ เลขอะไรนี่ เยอะอยู่วะกระถาดีวะ เออนี่ นี่ห้าเอ้ย โอ้เป็นหวย เออแต่เลขทั้งนั้นเลย เอานี่ไหมเอาล้วงเอาล้วงล้วงเอา
ไม่ไม่เราอ่ะมันจำเป็นขนาดของเขาหนัก
อืม ขอกุมารกับพระคุปหลัง
จะให้จับ อืม
อืม
จับเขาหน่อยนี่
เดี๋ยวเอา เอา คนเลยนะคนมันเข้าท่า ร้อนแล้วนะเว้ย
อืม
เลขอะไร
เก้าเก้าหกเก้า
เก้า
อืมนะเอาดูก่อน ใส่
อ่าเก้าโอเคอ่ะใส่เข้าไป
ใส่ไปใส่ไปดิ
อืม อ่ะยี่เก้าสอง
อืมพอ ไม่เอาแล้ว
อ๋อ
อืมแค่นี้
อ่ะได้เก้าสองอ่ะหมดพอดีเลย
เก้ากับสองพอเอาแค่นี้อย่าโลภอย่า
เต็ม เก้าสองเก้าสองโอเค
อย่าโลภโลภเหลือเกินไอ้นี่
อ่า
กูแล้ว ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้กูก็อยากได้
วัดหูช้าง อาจารย์อ๊อดวัดหูช้าง
อยากได้
อ่าทำบุญเสร็จแล้วได้เฟอร์รารี่กลับบ้านไหม เออเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่
ถาม
ไหน
ติด
ไหนว่าเลขอ่ะอยู่ไหน
ก็อยากจะมาทำเพราะที่นี่แหละ
ศูนย์แปดนี่นะ
ห้ามนำกลับบ้านโอ้ยไม่เอาไม่เอา กลัวอยู่ด้วย
<laughs>
ห้ามนำกลับบ้านน่ะ กลัวจะตายเลย เนี่ยรถมีมีทะเบียนด้วยนะ
ไป